Hi guys กลับมาพบกับช่องครูเก๋สเตชันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเก่งภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาสถานการณ์ง่ายๆก็แล้วกันนะคะ ไปดูกันค่ะสถานการณ์อะไรดีที่จะทำให้เราเพิ่มคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ ไปชมค่ะ ออนไลน์อยู่ในห้องมืดจัง ไปเปิดไฟดีกว่าค่ะ เปิดไฟภาษาอังกฤษใช้คำว่ายังไงคะ เราจะใช้คำว่า open the light แบบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ถ้าคำว่า open แปลว่าเปิดก็จริง แต่เราจะใช้กรณีเช่น open the door เปิดประตู open the window เปิดหน้าต่าง หรือปิดก็จะใช้คำว่า close the door close the window แต่เราจะไม่ใช้คำว่า open the light หรือ close the light นะคะ ถ้าเป็นการเปิดไฟปิดไฟหรือเปิดปิดระบบวงจร เราจะใช้คำว่า turn on the light turn off the light รวมถึงการเปิดทีวี การเปิดโทรทัศน์ เราก็จะใช้คำว่า turn on television หรือ turn off television นะคะ อย่าเผลอไปใช้คำว่า open television นะคะ จะเป็นการเปิดทีวีนี่เขาคงได้แงะออกมา แงะเครื่องออกมาดูข้างในเลยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเป็นคำง่ายๆในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่ยากเกินไปจดจำเอาไว้ใช้ด้วยนะคะ เราจะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค บ๊ายบาย.